สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ กลับมา ที่บ้านแพ้วอีกครั้งนะครับ รอบนี้หลังสงกรานต์ก็มาอัปเกรด จอ Android Top 2K กับลำโพง Alpine S2 นะครับ ใน All New Sport 2022 นะครับ เมื่อช่วงปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ก็มาอัปเกรดคันนี้เช่นกันเป็นจอ Top 2K Ram 8 ลำโพง Alpine S2 เช่นกันนะครับ ก็สเต็ปเดียวกันกับคันนี้ ก็มาจัดใส่คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นชุดอัปเกรด อ่ะไปดูกัน ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ จอตรงรุ่น หน้ากาก ตรงรุ่นนะครับ จอขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้งจอหน้าและจอเพดาน ตัวจอนะครับเรามี HDMI out ต่อไปที่จอเพดานแบบโหมด HDMI เลย เพราะฉะนั้นภาพมันจะชัดนะครับ ดูพร้อมกันทั้งสองจอ หรือสามารถแยกเล่นจอได้นะครับ แยกยังไงก็คือข้างหน้า ข้างหลังดู YouTube ข้างหลัง Google Map หรือข้างหลังเป็น Netflix ข้างหน้า Google Map ก็ได้แล้วแต่เราเลือกนะครับ ตอนนี้เปิด Google Map สั่งนำทาง ไปเซ็นทรัลพระราม 2ตอนนี้เราอยู่แถวบ้านแพ้วนะครับลงเข้
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังทางหลวงชนบทสมุทรสาคร
จอหน้าเป็น Google Map นะครับ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ เสียง YouTube ก็จะเบาให้
9052 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท สมุทรสาคร
จอหลังเนี่ยเป็น YouTube หรือเป็น
9052
Netflix หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ มันสามารถแยกเล่นหน้าแบบหน้าแบบนี้ได้เลย จอ Snapdragon 2K ของเราสามารถแยกเล่นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวนี้เป็น HDMI ภาพไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะครับ มีความคมชัดจอเพดานของเดิมรองรับไปถึง 720p นะครับ อันนี้ตัวลำโพงนะครับ เราลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Alpine S2 S65 ซึ่งก็ติดสเต็ปเนี้ยเหมือนกับคันเล็กเลยนะครับลำโพงรองรับระบบ Hi-Res แล้วนะครับ นี่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไม่มีการตัดต่อสาย spacer ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งในตำแหน่งเดิมทั้งหมด เข้าโหมดกล้องนะครับ จอหน้าแสดงโหมดกล้อง แต่จอเพดานก็ยังเล่น YouTube อยู่นะครับ นี่ไม่รบกวนกัน ถ้าในโหมดแยกเล่นแบบนี้นะครับจนกว่าพอเราออกโหมดกล้อง ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยกล้องรอบคันเขาก็จะตัดกลับสู่ ตัว Google Map อีกครั้งหนึ่ง นี่เราก็สามารถให้ตามกันก็คือกด Home แล้วเปิดอะไรอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ลากปิดไปก่อนแล้วก็เปิด YouTube ตอนนี้ก็ตามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จอตัวนี้ 2K นะครับ มันรองรับไฟล์ความละเอียดได้ถึง 4K ก็คือ 2160 เดี๋ยวเราไปเลือกไฟล์ที่เป็นความละเอียดสูงกันดูกันหน่อย ไฟล์นี้ผมลองดูแล้วนะครับ เป็นไฟล์ 8K นี่เราดูความละเอียดภาพข้างหลัง ปรับขั้นสูงสุดเลยนี่มันได้2ถึง 2160p แต่อินเทอร์เน็ตเราบางทีแพ็กเกจมันไปไม่ถึงหรอกครับ ทีพอเลือกไปแล้วปุ๊บมันชัดขึ้นแต่ มันกระตุก บางที อินเทอร์เน็ตเราเนี่ย speed ไม่พอ เนี่ยภาพมันชัดมาก แล้วจอตัวนี้นะครับเป็น QLED 2 เวลาที่นี่จอ 2K นี่พอเราหน้าจอดำจอดำสนิทนะครับเวลากลางคืนเราขับรถเนี่ยเราอยาก sleep จอก็สามารถทำได้จอดำสนิทแบบนี้เลยแตะหน้าจอหรือกด volume นะครับเขาก็จะ active กลับมา มีความละเอียด 2160 โอเค ผมรีวิว YouTube ต่อไปเลยนะครับ YouTube ผมจะลงเป็นตัวปกติไม่ลงพรีเมียมให้นะครับ เพราะว่าตัวแก้เนี่ยมันโดนบล็อกตลอด แก้แล้วก็ลงอีกแก้แล้วก็นั่นอีกนะครับ ร้องข้ามกำแพง ค้นหาด้วยคำสั่งเสียง แตะเล่นไปเลย ระบบเดิมของรถใช้ได้ครบนะครับเข้าเกียร์ถอย งาน กล้องรอบคันกดจากตัวพวงมาลัยได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนแท็กเดินหน้า ถอยหลัง นะฮะปุ่มมิวเสียงปุ่มรับโทรศัพท์โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ พอดีว่าเมื่อกี้ปุ๊บ ภาพมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับตอนนี้มืดอยู่เปิดแฟลชก่อนโอเค เพิ่มเสียง ลดเสียงนะฮะ เดินหน้า ถอยหลัง คือระบบใช้เดิมใช้ได้ครบนะครับกล้องรอบคัน ใช้งานได้ครบเลย ไม่มีการตัดต่อสายปลั๊กตรงรุ่นนะครับปุ่มนี้ก็เป็นมิวเสียง กล้องถอยระบบเดิมใช้ได้ครบนะครับ จอเพดานเชื่อมต่อแบบ HDMI
เขาบอกว่าเขาถนัดในการนั่งไลฟ์สดแล้วอ่าน
จอชัดๆแบบนี้
เขาเป็นนักร้องระดับตำนานนะคะ
คือจะบอกว่าตำนานไปหน่อยเลยลืมเนื้อว่าเถอะ
ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศติดเก่งเฉยติดเก่งแล้ว
โอเค
ต้องดูพี่แล้วผม
YouTube มีแล้วนะครับ ไปดูอันอื่นกัน
คนนี้เนี่ยเขาเป็น
ก็จะมีแอปดูทีวีออนไลน์ ซึ่งผมก็ลงให้ปกติอยู่แล้วนะครับ ลงให้เป็นมาตรฐาน ดูช่อง 3
รถจะได้ขบวน
นะครับแยกจอนะครับก็เนี่ยดึงลงมากดปุ่มที่ 4 นะครับ ข้างหลังเป็นทีวีละ ข้างหน้าเปิด Google Map
ย่างต่อ นะครับนี่แหละครับเนี่ยชื่อ ขบวนที่
ให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันแยกกันชัดเจน
สบาย
แยกเล่นได้เลย
รถมอเตอร์ไซค์ชื่อสวนนงนุชเลยใช่ขบวนที่ว่าขบวน
จากตัวจอเองนะครับ เรามีฟังก์ชันนี้ภาพไม่กระตุกภาพไม่สะดุด ภาพชัดๆนะครับ จอหลังแบบ HDMI
นะครับ เมื่อในประเทศไทย มันบอกพี่เขาว่าสวนนงนุชและฝรั่งเห็นแต่ว่าขบวนประเทศไทย ขบวนสวนนงนุชนะครับ
ภาพไม่สะดุดด้วยนะครับ HDMI เราเป็น HDMI แท้ on board แท้ๆเลยนะครับ ต่อภาพขึ้นมาได้เลย
คือบรรยากาศ
โอเค
40 กิโลของแท้แทบไม่มีจุดไหนที่ว่าง
คือคนแบบยืนค่ะเบิ้ง
ผ่านเมืองนี้ไปเมืองนี้เมืองนี้เป็นเมืองนี้ ออกจากเมืองชื่อเมืองว่า
ช่องต่างๆ ช่องดิจิตอลทีวีมีครบนะครับ เร็วไว ดูได้เลย ปอ Channel รับชมได้ แน่นอนจริงๆนะครับ แอปดูหนัง ถ้าคุณไม่มี Disney ไม่มี Netflix เรามี Uflix ให้ ก็สามารถเข้าไปดูหนังเรื่องได้ ซีรีส์เรื่องได้นะครับ ซีรีส์ได้หนังเรื่องได้ ตรงนี้หนัง ฟิลเตอร์ เราก็เลือกเป็นรับชมฟรี เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบต้องเป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิก ก็เนี่ยมันก็เป็นรายชื่อหนังฟรีทั้งหมดนะครับ คุณก็เข้าไปสามารถเล่นได้เลย YouTube Music ถ้าคุณเป็นสมาชิกพรีเมียม ก็เล่นแบบไม่มีโฆษณาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดู อันนี้เป็นลำโพง Alpine S2 นะครับ S5
ในวันที่เธอมาบอก เรื่องราวความรักของสองเรา ว่าฉันนั้นเคยรู้สึก ว่ามันน้อยลงบ้างหรือเปล่า และหากว่าเป็นอย่างนั้นฉันก็คงจะไปจากเธอแต่ นอนก็ยังละเมอคิดถึงเธอคนเดียวทุกวัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เธอคิดไปอย่างนั้น คิดมากไปนะเธอ แต่ฉันยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่า หากว่าน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟัง
ตัวจอมีระบบ DSP นะครับ
รักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า
แล้วก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยิน เราสามารถปรับไปเพิ่มเลเวลเสียงลำโพงคู่หลังให้ดังกว่าได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเพิ่มเสียงที่ Master Volume เลย เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยจะไม่ดังเกินไปละ จะเท่าที่เราได้ยินละ แต่ครั้งนี้เราไปเพิ่มเสียงลำโพงข้างหลังให้ดังขึ้นได้ โดยทำให้แถว 2 และแถว 3 ได้ยินชัดเจนขึ้นนะครับ มีฟังก์ชันแยกเลเวลได้ด้วยนะครับ
ไม่เคยคิดเลยจะพักผ่อน
รวมทั้งตัวนี้มี Time Alignment มี Crossover ให้เราปรับแต่งนะครับ ความถี่ของลำโพง มี Time Alignment สามารถเซตเวทีเสียงบนคอนโซลได้เลยนะครับ บนหน้ากระจกเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ Time Alignment ใช้งานได้จริงนะครับ ตอนนี้ผมเซตให้เวทีอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย ประมาณนี้ ตัวนี้กำลังขับดีนะเนี่ย แค่ 8 แค่ 9 นะครับ เสียงก็ดัง ดังแบบ ดังชัดเจนแล้วนะครับ ก็ฝากผลการติดตั้งไว้ด้วยนะครับ สนใจติดตั้งจอ Android High Spec ตัว Top 2K ระบบเครื่องเสียงนะครับลำโพงแบรนด์ต่างๆ Interband Alpine Recoil Bam Focal และอื่นๆนะครับ Blaupunkt เราก็มีติดตั้งให้นะครับโช้คฝาท้ายไฟฟ้ากล้องบันทึก และอื่นๆนะครับ ก็ติดต่อในเอกได้เบอร์โทรตามนี้ครับ 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ขอบคุณน้องบิ๊กมากครับ มีอะไรก็ให้เราดูแลตลอดนะครับ ทั้งรถทั้งสองคันเลย จริงๆ คันนี้ตอนออกมาป้ายแดงก็ทำตัวปลดล็อกจอ แล้วก็ใส่กล่อง Android ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันหลายปีแล้วก็อัปเกรดใหม่เลยนะครับ ใส่เป็นจอ Android ใครสนใจจอ Android นะครับ นี่แบบนี้ จอเดียวจบครบทุกฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันดีๆ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ